หลังจากที่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ แรงแดง 5 ดาวนะครับผม แต้มก็ 5,900 นะครับ 09 อีกนิดเดียวนะครับผม ก็จะขึ้น master แล้ว อีกนิดเดียวจริงๆนะครับผม ก็จะขึ้น master แล้ว เหลืออีกประมาณ 91 แต้มนะครับผม มาหาคนแบกนะครับผม หาคนแบก rank นะครับ ถ้าสนใจก็ ลองคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้นะครับผม คอมเมนต์ UID ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ add ไปนะครับผม ตอนนี้ก็ยังรับคนเข้า clan อยู่นะครับผม clan ก็เลเวล 1ครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ 35 คนนะครับ อยู่ใน clan ของผม ไม่เกี่ยวกับ rank นะครับผม เข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ clan ก็เลเวล 1นะครับ จะเลเวล 2 แล้ว มีอีกนิดเดียวนะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับผม มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาให้หายคิดถึงนะครับผม
It's all in the mind.
ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามให้ผมนะครับ จะถึง 400 ผู้ติดตามแล้วนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วครับผม ขอบคุณครับ